สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ สวัสดีวันหยุดครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกผักปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินในบ้านปลูกแบบง่ายๆครับผม ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือพริกที่เกิดเองอยู่ในสวนครับพริกที่เกิดเองอยู่ในสวนก็มาจากเวลาเราทำ กับข้าวแล้ว หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วส่วนที่เป็นเศษอาหารเราก็เอามา ฝังกลบเอามากลบไว้ตามโคนต้นไม้ในสวนของเรานะครับแล้วมันก็มีเม็ดพริกอาจจะมาจากการตำน้ำพริกหรือว่ามาจากการทำ ส้มตำประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นพริก สุกแดงแล้วสองเม็ดผมจะเอาไป ทำพันธุ์ขยายต่อครับทำง่ายๆครับผม เก็บมาแล้วสองเม็ด รวมทั้ง มีเมล็ด ผักอีกอื่นๆที่อยู่ในกระป๋องนี้ซึ่งปกติแล้วผมจะเก็บกระป๋องนี้ไว้ในตู้เย็นนะครับในในช่องเก็บผักเพื่อให้สามารถเก็บ อายุการเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นานขึ้นนะครับตามมาครับผมเดี๋ยวผมจะ พาไปดู การเก็บ โทษทีครับการปลูก พืชผักสวนครัวแบบง่ายๆครับ ถ้ากล้องมันสั่นขยิบขยับก็ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวขอกลับกล้องให้ท่านดูครับผม ครับอยู่ในบ้านจากที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอเรื่องของการปลูกไม้ยืนต้นในพื้นที่บ้านจัดสรรมันเยอะเกินไปแล้วทำให้บ้านรกตอนนี้ผมได้ตัดสางออกไปเยอะแล้วครับเกือบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคราวนี้ ผมเอามะม่วงมาปลูกไว้ เอามะม่วงมาปลูกไว้แล้วก็จะ ปลูกแบบ ดูแลแบบตัดทรงพุ่มให้เป็นไม้พุ่มเตี้ยนะครับก็จะควบคุมทรงพุ่ม ระหว่างที่เรารอมะม่วงที่จะได้กินเนี่ยครับ มะม่วงเป็นแบบเสียบยอด มันจะใช้เวลาประมาณ สามปีกว่าจะออกลูกประมาณนั้นนะครับ สามปีกว่าจะออกลูกเนี่ยเราเราจะไม่รอกินมะม่วงอย่างเดียวเราก็จะเอาพริกอย่างนี้แหละครับมามา มาปลูกนะครับผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวดูเมล็ดผัก อื่นๆก่อนครับผมว่ามีผักอะไรบ้างเก็บไว้นานๆมันก็ จำไม่ได้แล้วนะครับ มีเมล็ดอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่ามีแตงครับผมนี่เป็นแตงไทยครับ ผมก็จะเอาแตงไทยปลูกไปด้วย นี่เป็น เมล็ดอะไรเนาะ จำไม่ได้แล้วเมล็ดอะไรแต่มันเมล็ดเล็กๆน่าจะเอาปลูกไปด้วยก็ได้ครับ แล้วนี่ก็เป็น นี่เป็นถั่ว โอ้โห นี่เป็นเมล็ดแตงกับเมล็ดถั่วตั้งแต่สมัย นานแล้วนะครับ เมล็ดแตงโมกับ กับถั่ว แม่ส่งมาให้แสดงว่าเม็ดนี้เนี่ยครับ เก็บมาประมาณ ประมาณสองปีกว่าแล้วครับเพราะว่า แม่ผมก็เสียชีวิตเมื่อปีหกสี่นี่มันหกห้าแสดงว่าแม่ผมส่งเมล็ดนี้มาให้ตั้งแต่ปีหกสาม เดี๋ยวลองปลูกดูครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวนี่จะจะปลูกไปบางส่วน มีอะไรอีกเนาะ มีอะไรอีก กำลังหาเม็ด เมล็ดผักกาดที่เพื่อนส่งมาให้ คุณสมพลเคยส่งมาให้เมล็ดผักกาด นี้น่าจะเป็นเมล็ดผักเสี้ยน ขอโทษพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับที่ไม่ได้เตรียม เอาเมล็ดออกมาก่อน นี่เป็นถั่วแปบ ถั่วแปบก็ วันนี้ก็จะปลูกเหมือนกัน มีอะไรอีกเนาะ นี่ไงสิ่งที่เรากำลังหา อันเนี้ยครับต้องขอบคุณคุณสมพล เป็นเมล็ดผักกาดที่คุณแม่คุณพ่อของของเพื่อนผม ปลูกอยู่บนพื้นที่ เอ่อเป็นเป็นไร่อยู่บนบนดอยครับผมเนี่ยเป็นเมล็ดผักกาด ส่งมาให้เยอะมากเลยครับ ปลูกไปหลายชุดแล้วเมล็ดผักกาดชุดนี้ แล้วก็ มีเมล็ดแตง ครับผม วันนี้ผมจะสาธิต การปลูกผักกาดให้ท่านดูก่อนครับผม สาธิตการปลูกผักกาด จับกล้อง มือเดียว มันอาจจะสั่นๆก็ต้องขอโทษพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับแต่พยายามจะถือกล้องให้นิ่งที่สุด เอาเมล็ดผักกาดเทลงมาเพื่อป้องกันไม่ให้มันเยอะเกิน ครับก็ เสร็จแล้วปิดปากถุงให้สนิท เพื่อป้องกันเมล็ดมันจะหกครับผม ปลูกมะม่วงไม่ต้องรอกินมะม่วงอย่างเดียวละครับ ก็กินผักกาดไปด้วย ผักกาดโรยไปเลยครับผม โรยไปเลยครับ ขึ้นเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นแหละครับ ปลูกแบบง่ายๆเลยครับผม แถวนี้นะครับโรยไปได้หมดเลยครับ โรยไปได้หมดเลย นึกถึงสภาพ ปลูกอยู่บน พื้นที่ไร่เชิงเขา เขาก็ยัง หว่านเมล็ดผักหลังจากไถแล้วก็ยังหว่านเมล็ดผักปลูกกันได้ เราก็ต้องทำง่ายๆแบบนั้น แบบที่ คนเฒ่าคนแก่พาทำนั่นแหละครับ ไม่ทำแบบยากๆ ทำแบบยากๆแล้วมันจะพาให้ชีวิตมันยุ่งยากในบางสิ่งที่มันไม่ควรยาก โรยไปเลยครับผม เหลืออยู่ตรงนี้ เหลืออยู่ตรงนี้ ผมก็จะ เอามาโรยในวงบ่อนี้ วงบ่อนี้เมื่อก่อนเคยปลูกมะนาวครับ เมื่อก่อนเคยปลูกมะนาว ขอโทษด้วยนะครับ เผลอหมุนกล้องไว้ ปลูกมะนาว ก็อย่างที่ผมได้คุยให้ฟังตั้งแต่คลิปก่อนๆนู้นว่า ปลูกแล้วไม่ได้ดูแลนั่นแหละครับ มันรก ก็ป่าไม้มันคลุมมะนาว แล้วมะนาวไม่ได้รดน้ำก็ตายไปเลยครับ อ่ะ โรยผักกาดครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลง โรยไปเลยครับ โรยไปเลยครับ ทำง่ายๆ ได้กินง่ายๆครับ เคยปลูกมะนาวมันตายแล้ว เราก็ทำการ ปรับสภาพดินด้วยปุ๋ยคอก จากนั้นก็เอาเมล็ดผักกาดโรยครับ จบจากผักกาดแล้ว เอาเมล็ดอะไรอีก เอาเมล็ดอะไรดี เอาเมล็ดเขียวๆนี่แหละ ไม่รู้เมล็ดอะไร เล็กๆเขียวๆ เดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะครับ พอดีผมจะวางกล้อง จะวางกล้องแล้วมันจะ ไปติดกับพื้น ครับ จะได้ทำงานสองมือ จำไม่ได้ว่าเป็นเมล็ดอะไรครับ รู้แต่ว่ามันเขียวๆ เมล็ดเล็กๆเขียวๆ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า โรยไปก่อน ได้แล้วครับผม เดี๋ยวขอกลับกล้องเนาะ เมล็ดอะไรเนาะ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงโรยไปเลยครับ โรยเลยครับ โรยเลยโรยเลย ของกินทั้งนั้นแหละครับที่เก็บไว้ ฉะนั้นวันนี้ เอามาปลูก เสร็จแล้วก็จะเหลือ เมล็ดพันธุ์ ถ่ายทำก็จะเอาพริกนี่แหละครับ วิธีปลูกพริกง่ายๆครับอย่างนี้ครับหักเลยครับ หักแล้วก็ จะเห็นว่า มันมีเมล็ดขาวๆอยู่ด้านในใช่ไหมครับ แล้วก็บีบโรยเลยครับ แต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายที่ปลูกพริกเนี่ย ที่ปลูกพริกด้วยเมล็ดเนี่ยครับ ถ้าท่านใดมือ มืออ่อน หมายถึงว่า ผิวหนังบอบบางนะครับ เอ่อ ขั้นตอนนี้ต้องใส่ถุงมือหรือว่าใส่ถุงพลาสติก ถุงมือประเภทถุงพลาสติกมามาป้องกัน ความเผ็ดความแสบของพริกหน่อยเนาะ ผมก็ หนาแล้วครับ <laughs> ไม่เป็นไรผมหนาแล้ว ผมก็เลยจับบีบโรยเอาเลยครับ ครับ ทำเสร็จแล้วผมก็จะไปล้างมือ จับพริกนี่ถุงมือไม่ต้องเลยครับแต่อย่าเพิ่งไปจับหน้าจับตาก่อนแล้วกันที่จะต้องล้างมือก่อนนะครับ เสร็จจากขั้นตอนนู้นก็มาตรงนี้ครับ โรยเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ เรื่องง่ายๆอย่าไปทำให้มันยาก ทำให้มันง่ายๆอย่างนี้แหละครับ อืม เรียบร้อยครับผม จากนั้นก็ต้องล้างมือครับ ล้างมือในกระป๋องนี่แหละก่อนเบื้องต้น ป้องกันเราเผลอเอามือไปจับหน้าจับตาครับ ฝนมาพอดีครับ ได้ไม่ต้องรดน้ำ ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ ผมก็ปลูกอยู่ตรงนี้แหละครับผม เดี๋ยว สัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ต่อๆไปที่ผมมาบ้านที่สัตหีบ ก็จะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของผักของพริกที่ปลูกไปเนาะวันนี้ก็มาแบ่งปัน มาแบ่งปันเทคนิคเท่านี้ครับผม การปลูกพริก ผักสวนครัวแบบง่ายๆ วันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ